ข้าวซอยยามเช้าพี่น้อง ข้าวซอยมื้อนี้บรรยากาศโอ้หนาวฝนตก สบายดีหมดทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UKIN THINLAO เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศยามเช้าๆโอ้หนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝนรินปล่อยๆฝนค่อยๆฝนไล่แบ้เพิ่นว่ามากินข้าวซอยนำกันพี่น้องกินข้าวเช้าแล้วก็สิลงสวนมื้อนี้ข้าวซอยแซ่บๆกับผักกับเนาะพี่น้องเนาะผักบักหลายๆมีสลัด มีอันน่ะ ผักอันน่ะบัวละพาผักบัวมักเพชรอิหยังกับกะปิแซ่บๆเนาะหลายอยู่ผักหอมป้อมหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยปลูกเองอยู่สวนหลังบ้านนี่แหละกับข้าวซข้าวซอยยามเช้าแซ่บๆน้ำหน้าก็ คั่วใส่ถั่วเน่าใส่อัน ซี้นหมูเนาะพี่น้องเนาะมาแซ่บๆนำกันบัดนี้ บ่เว้าหลายอย่าให้ห่าง ลูกชายก็เจ็บแข้วแมงอยู่พี่น้องเอ้ย อืมกัดเอาเผ็ดแซ่บๆเนาะ มา น้ำหน้านี่สิบ่ได้ปรุงตื้มเด้อเพราะว่าเฮาอะนะบ่คือข้าวเปียกข้าวหยังเฮาปรุงเอาอันเฮ็ดมาแล้วปรุงอันนี้เฮาน้ำหน้าเฮาปรุงมา แซ่บแล้วเนาะเฮาใส่เครื่องใส่หยังแซ่บแล้วมีแต่เอาใส่อันน้ำแล้วก็ใส่ข้าวซอย เนาะเห็นเนาะน้ำหน้านี่เฮาคั่ว เด้คั่วใส่ซี้นหมูคั่วใส่ถั่วเน่าใส่หยังแล้วเอาซอสเอาหยังใส่ให้มันแซ่บเนาะใส่แป้งนัวแป้งหยังให้มันพอดีแล้วเราจึงมาใส่กับข้าวซอยนี่ นะมาตื่มจักหน่อย อืมผัก
มันตักให้แม่แม่ป้อนนะ
มาบัดนี้
เอาไว้ลงไหม
ชิมดู โอ้
จะบอก
อืมแซ่บ
ได้
ไก่กะปิใช่ อืม มันหอม
แม่ป้อน นี่ก็มานั่งนี่เลย นี่จะรู้
เอามา
เขาก็มันห่อ
อืมลูกชายอยากเข้ากล้องนำพี่น้อง อืมกินครับ บรรยากาศฝนตกปล่อยๆนี่คือซื่อบ่
แซ่บบ่คือตอนไอ้ตอนนี้เฮ็ดหั่น เห็นว่า ตอนนี้ น้องเจนนิเฟอร์เด้ เวลาเฮ็ดให้กินถามแซ่บบ่ได้ นะ
คุยกับปีใส่ อ่ะ
แล้วเกิดอะไร
อืมอืมเอาไปวางไว้นี่ มันเผ็ดพี่น้อง มันเขียวเนี่ย อุ้ยใช่ครับพี่
หอมเกินไป
อืม
อ๋อ อันน้อยก็ประมาณห้า
กินผักหลายแข็งแห้ง
อ้าวไอ้ตึกมัน
อีบ่
เอา
คือกินเป็นแม่พาไปกิน
จิ้ม
เออจิ้มจิ้มกินแล้วกันจิ้ม
อย่างจิ้ม
ไม่จิ้มมากินดิฉันเนาะมันมาจิ้ม
ไม่เอา
นี่แหละ จิ้มบนไหนอะ นะ
คนละบาง <coughs> กำลังงาม อืม
มันไปขอเขาง่ายลุงโมงมาเผานะ
เออมีหยังกัดจุกแค่ลูก
แห้ง
อืมแมงแมง
ให้กินแต่ขนม
เออมัน มันมันบอกบอกบอกมันมันตายแล้วด้วยสั่ง
อืม
มันสิเป็นตาย ลูกให้กินแต่ขนม
มันตายแล้ว
อืม
เออมันคือเจ็บอยู่ ฮะ ตัวใหม่มากินวะ
มันเกิดแม่แพ้ลูกนะฮะ
ฮะ
ลูกโบถูกแค้วอ่ะ
เอาลูกมันกัด กัดสวย
อืม ถูกแค้วตลอดเด้อแบบนี้เด้อ
ให้แม่ให้ให้ลูกมันยังตายละ
อืม
เลย ตอนนี้ไม่ตายแน่
เอาให้หยัง ป้า เสียน้ำปังแน่เอาลูกกินน้ำไป
กินแล้ว
กินแล้วยกเลยวะ อิ่มหรือยัง อิ่มบ่ฮะ อ๋อ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ไม่ใช่แม่หรอก
ยุงโป้ไม่แซ่บอ่ะ
ต้อง กินเลย เอาอีกบ่
ฮะ ดูแล้วเนี่ย
อืม
มันหอม โอ้ยกะปิใส่มัน
เอาแม่น้ำ
ครับ
เอา เอาอีกบ่
ปลาหมึก
นั่งนี้นั่งนี้
อีกแล้ว
เบิดพี่น้องมาเลยโอ้แซ่บ ข้าวซอยยามเช้า
นี่ลูกกระมึก
อืมโอ้ลูกชายก็หมด แซ่บพี่น้องเอ้ยกินข้าวซอยยามเช้าๆ กับอัน ผัก
ไปล้างมือ
กรอบๆเนาะ แก้มกับกะปิ อัดมะเขือใส่ ป้อนน่ะนะลงสวนผักพี่น้องเอ้ยฝนก็คือว่าหยุดแล้ว มันเฮ็ดค่อยๆน้อยๆมื้อเช้านี่บ่เฮ็ดแฮงปานใดพี่น้องเอ้ยมาล็อกปอกแป๊กแล้วคือว่าหายไปแล้วก็ฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิลงสวนเนาะพากัน อ่าเสียหญ้าแล้วก็ เกี่ยมวันแก้นพักอีกพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง UKIN THINLAO ได้เด้อพี่น้องช่องน้อยๆเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยก็ดีเนาะหมู่คู่ทางฝั่งลาวเนาะ ก็ เป็นกำลังใจให้เนาะที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี